เขาบอกเดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามแล้วหลวงพ่อพูดเลยเถอะหนึ่งสองสามวันนี้เป็นวันดีเป็นมหามงคลอันใหญ่หลวงจะได้พูดในเรื่องกเรียราาจากจบ <c oughs> อ,อนิจจาวัตสังคาราสังขันทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเกิดขึ้นก็ดับไปเป็นของธรรมดา <c oughs> ของอะไรทุกอย่างของเกิดได้ก็ดับได้เป็นธรรมดาไม่ว่าของอะไร จะให้เท่งแท้แน่นอนเนี่ยฮไม่มีอีกแล้วเกิดได้มันก็ดับได้มันเป็นของธรรมดาและลูกหลานเลยสังขานทั้งายก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนของอะไรทุกอย่างจใจเท่งแท้แน่นอนนะั่นไม่มีอีกแล้วกูก็นึกได้ว่าอยากจะสร้างบาร,รมีในเรื่อง เอาศพไปฝากโรงพยาบาลค้นเก่นนึกได้เมื่อไรกูก็ดีใจจะเป็นฝ่ายบิดาก็ตามบัรดาก็ตามหรือวงศาคณะญาติทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่พี่น้องญาติวงพงศาก็ไม่เคยมีใครจะไปฝากศพกูก็มานึกดูว่าอยากจะสร้างบาร,รมีในเรื่องบริจาคศพดีกว่าไปเผาทิ้ง ให้เขา,เาไปเป็นทานไปเป็นครูเขาเขาจะได้เอาไว้พิจารณาหาเหตุผลในเรื่องแพทย์กูนึกได้อย่างนั้นกูก็อยากสร้างบาร,รมีของกูพวกลูกหลานเมื่อเวลากูหมดชีวิตหรือหมดลมหายใจเข้าออกแล้วพวกมันก็จะได้นงงเหนียวเลย ให้เขบไปเถอมันจะเสียเจตนาของกูมึงจะไหวได้ก็อย่าให้เกินเจ็ดวันถ้าเกินเจ็ดวันไปไม่ได้ดบอย่างน้อยอย่างมากกี่จุดก็แค่เจ็ดวันก็พอแล้วพี่น้องจะพากันมาถาวายน้ำสงหรือจะไม่มาถ้าไม่มีคนมาก็ส่งไปเลยถ้ามีคนมาก็ให้รอสักเจ็ดวันแล้วถึงก็ส่งไป อย่าให้เสียเจตนาของพี่น้องลูกหลานกูนก็ไม่ตัดเรื่นเส้นขาดอะไรยังเป็นห่วงลูกหลานอยู่กันแต่ว่ากูบริจาคไปนะี่ยพวกมึงก็ควรจะโมทนาสาธกการกก็กูทำบุญรวมก็กูพืเทลูกหลานเ้ยของอะไรทุกอย่างเกิดมาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดามันไม่เที่ยงแท้แน่นอนดอกหมู่พวก เพื่อนฝูงญาติมิตรสหายเมื่อเวลาดับจิตหรือว่าหมดลมให้ใจเข้าออกแล้วเขาก็ไปส่งได้แค่เมนเท่านั้นแหลนะเน้อต่อไปเขาก็ไปส่งไม่ได้เดี๋ยวกิไปสู่สุขติหรือทุกขติตัวกองตัวเองเดี๋ยเป็นคนที่จันบุญทานการกุศลที่เราได้สร้างได้ทำนี่แหละจะประครับประคองเราไปหมู่พวก เพื่อนฝูงก็ไปส่งได้ที่แคมเมนต่อไปนั่นก็ส่งไม่ได้อีกแล้วจะไปสู่สุขติหรือทุกขติเราไปเองที่สร้างทำเอาไว้นี่และตัวบุญตัวสําคัญจะนาไปสู่สุขติเพราะฉะนั้นพี่น้องลูกหลานให้พยายามช่วยกันสร้างคุณงามกลมดีอย่าเป็นคนในรคุณ เาประเทศชาติบ้านเมืองคนเราเกิดมาก็มาสร้างของสองอย่างคือมาสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้เกิดประเทศบ้านเมืองอย่างหนึ่งเกิดมาให้เกิดมาสร้างคุณงามคลมดีให้ประเทศชาติบ้านเมืองอย่าไป่อความเดือดร้อนในแก่ประเทศชาติบ้านเมืองในรูปหลางนื้อพยายามสร้างคุณงามคลมดีเอาไว้ ไม่พอรอปีเดี๋ยวก็จะตตาย <c oughs> เดี๋ยวก็จะประัดปลักจากกันไปอีกแล้วไม่ได้อยู่นานแต่แค่ไหนดอกพระที่มาในงานศพของกูมึงก็รู้อยู่แล้วว่าความตายเป็นของธรรมดาท่านก็รู้อยู่แล้วนู้ย่าจวงพี่น้องที่มาจากใกล้จากไกลก็อย่าไปร้องอย่าไป โรคได้ก็ไม่ได้คืนโรคทำไมให้ปลงว่าอันนี้จังทุกขังอน,าานัตากบตามตามกันไปเถอะอย่าได้ไปนั่งร้องนั่งพิรพิีไรยอยู่อะไรเราอย่าไปสงสยัยเลยว่าจะไม่ตายคนร้องตามกูก็ตายไม่อยู่ไปได้เพหนดอกไม่อยู่ไปได้พอร,ร้อยปีพันปีดอกเด็กก็จะตายอย่างกูนี่แล้ว อย่าร้องอย่ากล่าวอย่าพิริพิรัยแต่บนคุณงามความดียงเลิขอกคงกูเลยพวกมึงก็พยายามปลงธรรมสเวทว่าอันิจังทุกขังอนัตตาพิเทลนียพอละอีกดังเนาะครับเดี๋ยวเอามาไหนเอาอยิา้กผมก็คิดทำพูดได้ใหม่ก็เอมาม่ยิ่กเนาะ วันนี Workers, hey! minute, uh, ้วัน <t> ท <em bal ity> ี t. ่อะไรที่เองวันที่เออไหนไหนิทินวันที่สิบเก้าแล้วกิอภิษิทินโนลัดยังไงมามาขึ้นสานเดือนมุนายนสิเ้าเดือนมายนเออวันนี้กูก็ลืมไปมังเลยวันขึ้นสามคำ เดือนแปดปีวอกวันเสาร์เดือนมิถุนายนสองห้าสี่เจ็ดที่กูจะได้ลำลาพาจากพวกมึงกูมาอ่านมาพูดให้พวกมึงฟังวันนี้พวกมึงจะได้รู้ว่าเดือนแปดดึกขึ้นสามคำเดือนแปดปีวอกวันเสาร เดือนมิถุนายนสองห้าสี่เจ็ดวันที่กูพูดให้ฟังวันนี้พวกมึงเมื่อเวลากูตายแลว้วก็พากันมารถน้ำก็ดีคนไหนอยู่ไกลก็ไม่ต้องมารลำบากลูกหลานเลยมารถได้มาร้องตามกูได้กูก็ไม่มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาคุยกับพวกมึงดอก ให้พวกมึงร้างคุณงามความดีเอาอย่างกูนี่นึ่งทำไม่ได้ก็ให้พยายามรักษาสินห้าสิแปดไปถือเพื่อัานเลยจะได้เป็นพาหนะครับขี่ไปในทางธุรกันดารท่านี้ก็เพววราะเรยว่าเนอที่นี่ก็ต่อบไปนึกได้เอายิกหนอเอาอ,อืมไ,ไปที่มี่จดเอาไว้เนอครับจดพอพูดต้องพูด,พด,พด,พดแรกก็พูดวันที่ก่อนเลยอืม พูดวันที่ก่อนวันนี้ก็จำได้หลือปม่ครับได้ไหมได้มั้ยมิถุนายนสองห้าสี่เจ็ดขึ้นสามคำเดือนแปดปีวอกวันเสาร์วันที่พูดนี่กูก็ไม่ใช่นักพูดนักปฏิภาณอะไรกูก็พูดไปตามภาษาพูดเกะกะไวปพอ ได้ยินได้ฟังว่าเป็นเสียงกูก็เอาทะลุหลานเลยวันนี้ก็พอแล้ววันต่อไปถทว่ากูนึกได้กูก็จะพูดได้ฟังอีกนะึงพอวันนี้ก็ถืเนาะดีก็ไม่ได้ยินเลยเนาะเอาเลายตนวันนี้ก็ดีดีก็ไม่ได้ยินเลยเนาะดีกูไม่ได้ยินแล้วดีกูจะมัดมาน ได้เด็กก็ยังพูดได้พูดนิดหน่อยก็ได้พูดเพิ่มมาตายหน่อยพูดตายแล้วพูดไดเยอะเป็นพูดไม่ได้อีกนิดนิดออกใหญ่ดิมันต้องมีคนถามไหมถ้าไม่มีคนถามแล้วก็ไม่แหงพูดผมอยากเห็นหลวงพ่อเป็นพูดแบบพูดเป็นเป็นแบบ พูดในเรื่องธรรมะเรื่องอะไรไปอย่างนี้ว่าเรื่องเกิดแก่อเจ็บตายอะไรนั่นไหมครับมันต้องมีคนถามไหมไม่มีคนถามก็พูดไม่เป็นคนเราเกิดมาก็เกิดเก่เจ็บตายอะใช่ลองค้นอะไรได้ก็พูดไปอะไรก็ได้ลราพ่อไม่ได้คนเราเกิดมาก็มีแต่เรื่องเกิดเกิดเจ็บตายเกิดมาสร้างบรารมี เกิดมานี่ก็มาสร้างบารมีไอ้เกประเทศชาติบ้านเมืองของเรานี่ก็อย่างหนึ่งเกิดมาทำลายประเทศชาติบ้านเมืองของเราอีกก็อย่างหนึ่งมันมีทั้งดีและไม่ดีปะปนก็อยู่อย่างนี้แหละบางทีเกิดมาก็มาเที่ยวโชคเที่ยวขโมยเที่ยวปล้นเที่ยวจี้ฆ่า ปันดินแทงสิ่งกันในการเกิดมาก็ไม่อิจฉาตาร้อนสิ่งกันเลยกันบางคนเกิดมาก็มาสร้างแต่บาปแต่กรรมอันนี้ไม่ดีเราปลุกหลานเอยเกิดมาก็มาสร้างบารมีกันเถอะมาสร้างคุณงามความดีให้เก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเถอะอย่าไปอิจฉาตาร้อนอย่าไปสร้างเวียนสร้างกรรมให้กันสิ่งกันละกันเอย สร้างคุณงามวามดีเถอะอย่าไปทำลายประเทศชาติบ้านเมืองของเราทำลายประเทศชาติบ้านเมืองของเราก็คคอเที่ยวโฉกเที่ยวขโมยเที่ยวขา่าเที่ยวปล้นเที่ยวจี้เขาเที่ยวปล้นทรัพย์เขาแล้วก็ขาา่าจ่าทรัพย์เที่ยวอิจฉาตะร่นกันอย่างงี้เนี่ยมันเกิดมาสร้างเวรสร้างกรรมไม่ใช่เกิดมาสร้างบาร,รมีหรอก คนที่ก็เกิดมาสร้างบารมีเาก็ตั้งใจรักษาศีลรักษาทานไปตามนาทีของกัาและลูกลหลานเวยอย่าก,กูนี่กูก็ทำพอสมควรกูก็ทำก็ไม่มากไม่น้อยแล้วกูก็ว่ากูทำพอดีๆนั่นแหละพอและะ้วปณีกูก็พูดให้มึงฟังปณีมึงพวกมึงคนมีสติสัมปชัญญะก็ทำยายียกูนี่เนะลูกลหลานน้กพอเอาแหละ Vẫn như cao tự. Điều không ai đã nhìn lời, nỗi đắng. 等你什么爸？你不同意吗？看这些龙套，我 <noise> 来<声>，来来来，来 <noise>。<noise>